ค่ะเดี๋ยวป้ามาแนะนำเพิ่มเติมสำหรับการร้อยมาลัยกลมนะคะ เป็นมาลัยสับหว่าง ป้าอาจจะร้อยไม่ได้สวยเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันมีเทคนิคการจำง่ายๆนิดนึง สำหรับคนที่ยังไม่เคยร้อยมาลัยหรือ แบบป้าเนี่ยคือร้อยไม่เก่งนะคะ ให้เราดูเป็นมาลัยสับหว่างนะคะ ให้เราดูตัวบนเนี่ยของเราเนี่ย ว่าเขาอยู่ตรงหลักนี้ใช่ไหม ต่อไปเราก็จะให้สับหว่างระหว่างสองดอกนี้ เราก็ลูดลงมา เชือกพยายามให้ตึงนะคะนี่ป้าทำให้ดูมันเลยไม่ตึง นี่นะดูดอกนี้ ต่อไปก็สับหว่างดอกถัดมา บีบให้เขาชิดกัน ต่อไปก็ดู สับหว่าง ดูอันบนเป็นหลักก็ได้ค่ะ เห็นไหมรูดลงมาแล้วก็ดูสับหว่างสองดอกนี้ แบบนี้นะคะ รูดลงมาแล้วดูสับหว่างของสองดอกนี้ นี่แบบนี้นะคะ แล้วสำหรับใครที่เวลาร้อยแล้วรู้สึกว่ามันรูดยาก เวลาร้อยในเข็มหลายๆเยอะๆเนี่ย แล้วมันรูดลงยากให้ใช้ครีมเนี่ย จับ ตรงนี้ก่อนแล้วก็ลูดลงมาอย่างนี้นะคะ ค่อยๆค่อยๆกดลงนะ โอเคนะคะเป็นเทคนิคเพิ่มเติมเมื่อกี้ป้าไม่ได้สอนให้ละเอียด โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็ค่อยมาจัด อีกทีหนึ่ง